อนุญาตเรียนเชิญคุณรุจกรจงสมจิตจากบริษัทฤทธานะคะ เริ่ม session ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับคุณ สวัสดีทุกคนนะครับเท่าที่ดูรายชื่อเหมือนโอ้มีพี่ๆที่รู้จักเข้ามาดูอยู่หลายคนพอสมควร นะครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ โอเคก็จริงๆวันนี้ครับเป็น M นะครับจะมาเรียกว่าเป็นมาแชร์แล้วกันว่าตอนนี้ที่ลิทาเราอ่ะเราใช้การทำงานร่วมกับ BIM แบบไหนบ้างแล้วก็เครื่องมือที่เราใช้อะครับ เราพยายามจะปรับ
ฟังจากฟรีลิสเลย ฟังจากของพี่
โทษนะครับ คุณนุกน่าจะลืมปิดไมค์ไหม
ขอโทษค่ะ
ครับก็พยายามเอาเครื่องมือต่างๆที่เราใช้นะครับมาประยุกต์ ให้เข้ากับโครงการที่เรารับผิดชอบอยู่เนาะก็หลักๆวันนี้ครับ agenda จะมีอยู่ประมาณ 3 เรื่องที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกท่านนะครับอันแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องมือ Navisworks ที่เราพัฒนาขึ้นมาจาก pain ที่เราเคยเจอว่าในการทำงานโดย default ของโปรแกรมเนี่ยมันมีข้อจำกัดอะไรบ้างแล้วก็เราเขียนมันขึ้นมาใหม่เพื่อตอบโจทย์อะไรบางอย่างเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือเป็นช่วงนี้มันเป็นเทรนด์เนาะเรื่อง AI เราก็พยายามเอา AI นะเข้ามาประยุกต์ใช้ในโครงการหรือว่าการทำงานโปรเจกต์ของเราด้วยนะครับ ก็อีกเรื่องนึงเป็น เรื่องที่3จะเป็นเรื่องของ Single Page Dashboard ก็พยายามเอาข้อมูลทั้งหมด ที่เราทำงานในโครงการเนี่ยออกมาสรุปเป็น One Page Summary นะ โอเค โอเคครับก็ของ Navisworks เนี่ยที่เราพัฒนาเครื่องมือขึ้นมาเนี่ยผมจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด2ส่วนนะครับอันแรกก็คือการ Save Viewpoint ซึ่งตอน Save Viewpoint เนี่ยทั่วไปเนี่ยของ Navisworks เนี่ยมันจะเป็นdefault มันจะเป็นขึ้นว่า view วงเล็บ1อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ตอนนี้เราบอกว่าเรามี naming standard ที่ใช้ในการ ทำงานร่วมกันในทีมเนี่ยว่าเซตขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสามารถปรับ adjust อะไรบางอย่างได้เพื่อให้เข้ากับการทำงานนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันที่2เป็นการทำ report ผมเข้าใจว่า pain ของ BIM Coordinator หรือ BIM Manager หลายๆท่านเนี่ยคือ การทำ report แบบ manual เนี่ยมันใช้เวลานานมาก ทีนี้เราก็เลย adapt จากการที่เราเอา viewpoint ที่เรา save เนี่ยครับ เอามาทำมาเป็น report แบบ automation ในความหมายคือจากที่เราต้องคอย cap รูปหลายๆภาพ มาประกอบกันเป็นใน PowerPoint แล้วเพื่อส่ง report ต่อโครงการเนี่ยมันใช้เวลานานแต่ว่าตอนนี้เราสามารถ ทำได้โดยที่ ไม่เกิน5คลิกอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เราไปดูกัน โอเคถ้างั้นเริ่มแรกเลยเดี๋ยวผมพาไปที่ตัว การจัดการโฟลเดอร์ใน Navisworks นะครับคือเรามี pain เรามีข้อกำหนดในทีมว่าการจัดการโฟลเดอร์ในการทำ Clash Management น่ะเราจะมีโฟลเดอร์หลักๆอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนที่เป็น Major หลักๆนะก็จะเป็น Major Minor แล้วก็ Regulation นะครับซึ่ง Major Minor Regulation เนี่ยมันก็จะถูกย่อยลงไปข้างในอีกว่า ข้อมูลที่เป็น Major เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลใหม่ไหมหรือว่ายังไม่ถูกแก้ไขหรือแก้ไขแล้วหรือว่ามีการอนุมัติมาจากทาง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเราก็จะแบ่งโฟลเดอร์ตามนี้เป็นข้อกำหนดหลักๆของในทีมเรานะครับ ทีนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าสมมติเราสามารถสร้างโฟลเดอร์ได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งคลิกทีละปุ่มทีละปุ่มสร้าง new folder ใหม่คลิกขวา โดยการที่เราไปเขียน add-in มาตัวหนึ่งเพื่อใช้ในการกด create folder ได้เนี่ย มันก็จะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการทำงานไปได้ในหลาย ๆ ส่วนอยู่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นแบบมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา หรือว่าเป็นไฟล์ NWC NWF ใหม่เข้ามาเนี่ย เราก็ไม่ต้องมานั่งกดแบบ manual ละก็คือเราสามารถคลิกไปที่ปุ่ม create folder ตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคซึ่งต่อไปเนี่ยก็คือหลังจากที่เราสร้างโฟลเดอร์แล้วเนี่ยเราก็จะมีข้อกำหนดภายในทีมว่าการตั้งชื่อ viewpoint ของการทำ Clash Management เนี่ยเราจะกำหนดทั้งหมดหลักๆในประมาณ 7 หลักนะครับ อันแรกก็จะเป็นเรื่องของวันที่ที่เราเจอ clash นั้นๆ อันที่ 2 เป็น grid line กับ level ที่อยู่ในโซนไหนนะครับ เพื่อจะได้ทำการ track ถูก อันที่ 3 เป็น discipline ก็คือเป็นระบบไหนเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ แล้วก็ description ว่า clash นี้มันจะสื่อถึงอะไรนะครับ อันที่ 5 เป็น type type ในที่นี้ครับ type ในที่นะครับ เราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือ VC ที่เป็น visual check นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง CLD เนี่ยเป็น clash detection จะได้ทราบว่า issue ที่เราพบเนี่ยมันเป็นมาจากฝั่งทำ clash detection หรือว่าจากการที่เรารีวิวโมเดลกับทาง ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าเป็นในทีมครับแล้วก็อันที่ 6 ก็จะเป็น issue type เราก็จะแยกจำแนกมาเป็นทั้งหมด 3 หัวข้อหลักๆก็เป็น major minor regulation ให้มันสอดคล้องกับตัวโฟลเดอร์ที่เราตั้งนะครับ รวมถึงข้อ 7 ด้วย ข้อ 7 นี้ก็จะเป็นบ่งบอก status ของ issue นั้นๆว่าถูกแก้ไขไปแล้วหรือยังหรือเป็นลักษณะใดนะครับโอเคแต่ผมจะลองพาเข้าไปทำดูครับโอเคอันนี้ผมเปิดตัวอย่างแล้วกันครับ คือเดิมทีนะครับ เวลา save viewpoint เนี่ย เราก็กดตรงปุ่มนี้เนาะ save viewpoint มันก็จะขึ้นเป็นคำว่า view กรณีเราเซฟซ้ำๆไปก็อย่างของผมอันนี้ผมใช้เครื่องมือละ มันจะไม่ได้ต้องอันนี้เรากด save view ของ default โปรแกรมไปใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้น view 1 view 2 view 3 ไล่ไปเรื่อยๆ ทีนี้เราบอกว่าเรามี naming standard ภายในทีมแล้วเนี่ย สิ่งที่สามารถทำได้คือ เราก็อยากให้มัน save viewpoint ตรงนี้ใช่ไหมครับทำการคลิกเนี่ยแล้วก็กด save viewpoint เนี่ยอยากให้มัน run digit ของ naming เราไว้ก่อนเลย เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการปรับภายหลัง เพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาเราเซฟเนี่ยมันอาจจะต้องมานั่ง rename ว่าเป็นสมมติตาม standard ของผมเนาะต้องมานั่งพิมพ์ทีละ digit อะไรลักษณะนี้ไปนะว่าทีนี้ถ้าสมมติเราสามารถเริ่มได้ด้วยการทำ default ของการทำโปรแกรมให้มันอยู่ใน format เดียวกันเนี่ย ผมก็แค่กดคลิกแล้วก็กด save viewpoint ถ้าสังเกตชื่อ viewpoint นะครับ การคลิกที่ default โปรแกรมกับการคลิกที่ Add in ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะมี naming ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดย naming ตรงนี้มันก็จะไปยึดกับตัวที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เนาะวันที่ location ตอนนี้ผมยึดเป็น grid line กับ level นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น discipline เห็นไม่ชัดนะครับ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ description เนี่ยเบื้องต้นผม set default ไว้ให้ใส่เป็น element ID ของตัวที่เราคลิก element นั้นๆนะครับ แล้วก็อีกอันนี้post VC ก็คือเราทำการ visual check ไม่ได้เป็นการออกมาจากตัว clash detection นะครับแล้วก็ issue type กับ status ซึ่ง status เนี่ยเราก็ให้เป็น new ไว้ก่อนตลอดนะครับ ส่วน issue type เนี่ยก็คืออาจจะต้องมานั่งกำหนดเองว่าเราจะให้issue เนี้ย view เนี้ยเป็น major หรือ minor นะครับ เดี๋ยวผมจะตัวอย่างให้ดูอีก สมมติผมคลิกที่ตัวเครื่องแอร์แล้วก็กด save viewpoint
ขออนุญาต
ต่อก็อย่างสมมุติเราคลิก element ที่เป็นอย่างสมมติเครื่องแอร์นะครับ
โอเคหรือถ้ามีปัญหาอย่างไรสามารถรับชมย้อนหลังได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งเครื่องแอร์เนี่ยมันจะอยู่ใน
โอเค
ครับ
ได้ค่ะ เชิญได้เลยค่ะคุณเอ็ม
โอเค ก็คือคลิกแล้วก็ save viewpoint นะครับตัว naming อ่ะมันก็จะเปลี่ยนไปตาม discipline ที่มันอยู่ในหมวดนั้นๆนะครับ อย่างตอนนี้ผมเซตตัวไฟล์ของงาน Air เนี่ยไว้เป็น ME discipline ที่ชื่อ ME มันก็ควรจะต้องเป็น ME ตามนะครับเดี๋ยวผมลอง save view ไปอันนี้ของตัวไฟฟ้าก็จะเป็น EE ซึ่งตอนนี้ผมอาจจะไม่มานั่งกดคลิกแล้วกด save viewpoint ละผมเขียนคำสั่งเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นคีย์ลัดที่ชื่อว่า SV ก็คือตรงตัว SV ก็ save viewpoint เนาะคลิกไปนะครับ อันนี้แผ่น precast หรือแผ่นอะไรก็คลิกไป แล้วกด save view ตัวอย่างนะครับว่า duct อะไรลักษณะนี้ ซึ่งถ้าทุกท่านเห็นนะก็คือเราจะ save view ออกมาพร้อมที่จะสามารถแยกแยะได้แล้วว่าในแต่ละโซนclash ในแต่ละจุดเนี่ยมันอยู่ในโซนไหนบ้าง ระบบอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ element ID อะไร แต่ element ID เนี่ยเราสามารถประยุกต์ใช้เป็น description ได้ ยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าขอลดระดับฝ้าโซนนี้เราก็อาจจะเปลี่ยน description เป็นขอลดระดับฝ้าก็ว่าไปนะ ทีนี้ต่อมาสิ่งที่เราเมื่อเรา save viewpoint ได้แล้วเนี่ยครับ ต่อไปคือโดยทั่วไปในเวลาเราแก้ไขชื่อ viewpoint เนี่ยเราก็จะต้องมานั่ง rename เนาะสมมติตัวนี้ให้เป็น major อะไรลักษณะนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็เลยเขียนเครื่องมือขึ้นมาอีกหนึ่งตัว เป็นการให้ status ของตัว clash นะครับ โดยการคลิกขวาถ้าสังเกตตรงนี้ครับ คลิกขวามาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราพบเจอก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าclash ทั้งหมดเนี่ยหรือว่าตัวที่เราเลือกเนี่ยจะให้ status เป็นอะไรนะครับ ยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างอันแรก ตัวนี้ผมบอกให้เป็น major status เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็น major โดยอัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่ง rename เอง minor อะไรเงี้ยครับ โดยสามารถครอบทั้งหมดแล้วก็คลิกได้ กรณีเรา save view ทิ้งไว้ แล้วก็มาให้ status ที่หลังครับ ตรงนี้ทั้งหมดจะกลายเป็น major ทันทีนะครับ โอเค ต่อไปผมจะลอง create folder ให้ แล้วก็จะจำแนก clash ทั้งหมดนะครับ ให้มันไปอยู่ในโฟลเดอร์ ถ้าเป็น default ของโปรแกรมวิธีการทำก็คือเราก็จะเอา clash ที่เป็น major เนี่ยใส่เข้าไปโดยการทำแบบเลือกแล้วก็ลากวางถูกไหมครับ ทีนี้เราบอกว่าเรามีเครื่องมือตัวนี้เราสามารถให้มัน assign status ได้เลย ก็คือผมก็สร้างขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเป็น categorize issue by status ผมกดคลิกไป ทั้งหมด issue ทั้งหมดนะครับ มันก็จะถูกวิ่งเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ major และ new ตามที่เราให้ status ทิ้งไว้ โดยจำแนกเป็นวันที่ที่เราเจอ clash นะครับ กรณีอนาคตมีการ resolve clash ไปแล้วเนี่ย ผมก็สามารถเข้ามาให้ status เป็น resolve ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือกดอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง categorize by status ครับ clash ทั้งหมดเมื่อกี้ที่อยู่ใน resolve ก็จะวิ่งเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ resolve เลยนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราสามารถทำการจัดการissue management หรือว่า viewpoint management ได้ง่ายขึ้นนะฮะโอเคต่อไปอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าผมขออนุญาตย้าย viewpoint ออกมาก่อนอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือกรณีว่าหลาย ๆ โครงการเขาอาจจะไม่ได้ต้องการให้จำแนก issue แบบที่ผมทำนะผมก็เลยมีอีกหนึ่งตัวที่ทำขึ้นมาเพื่อให้น้อง ๆ ในทีมเนี่ยสามารถปรับประยุกต์ใช้ได้ ก็คือถ้าสมมติเราบอกว่าในที่ประชุมเราเนี่ยครับต้องการจะแยกด้วย discipline ว่า clash ตรงนี้มันติดอยู่ที่ discipline ไหนมากที่สุดหรือว่าสามารถ filter เป็น discipline ได้นะครับเราก็ทำการ categorize by digit ได้เหมือนกัน ซึ่ง digit เนี่ยผมก็ให้มันอ่านจากอันแรกก่อนนะคือ digit ที่ 6 คือเป็น major หรือ minor digit ที่ 7 เนี่ยก็คือตัว status ตอนหลังว่าเป็นแก้ไขแล้วหรือยังไม่แก้ไขนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอันที่ 3 เนี่ยเป็นเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้มันจับที่พจน์ไหนยกตัวอย่างเช่น ผมบอกว่าอยากแยกเป็น discipline ก็คือพจน์ที่ 3 ของผมผมก็กดโอเค ตัว status เนี่ยมันก็จะวิ่งไปตัว viewpoint ครับก็จะวิ่งไปที่ตำแหน่งที่เราเซตไว้ เดิมทีมันเคยเป็นวันที่เนาะที่เราทำแต่ว่าตอนนี้คือผมบอกว่าผมอยากแยกเป็นdiscipline ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็จะช่วยเราจัดการเรื่อง issue ได้ง่ายมากขึ้น โอเคเดี๋ยวลองอีกตัวอย่างหนึ่งกรณีว่าผมบอกว่าผมต้องการ track team modeler ในแต่ละโซนนะครับว่าให้อยู่ใน เวลาเขาถามเนี่ยเขาจะถามว่า clash ตรงนี้อยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ เราก็ถ้าสมมติชื่อ issue มันไม่ได้บอกตำแหน่งที่ชัดเจนก็อาจจะหาลำบากหรือต้องไปเปิดใน AWD แยกดู ตรงนี้เราก็สามารถ categorize issue โดยใช้ grid กับ level ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะแยกแล้วว่าโอเค clash โซนนี้มีอะไรบ้าง เราก็สามารถมาฟิลเตอร์ดูได้เลย ลักษณะนี้นะครับโอเค เรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องการจัดการ viewpoint มีอยู่ประมาณนี้ที่เราแชร์ที่เราใช้กันอยู่ประจำนะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยหลังจากที่เรา save viewpoint เสร็จแล้วเนี่ยหรือทำ clash detection เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการทำ report เนาะซึ่งการทำ report เนี่ยก็เดิมทีถ้าเป็นของ default ของ Navisworks เนี่ยหน้าตามันจะออกมาเป็นประมาณนี้ครับแบบดูแล้วมันดูค่อนข้างยากครับ เราก็เลยประยุกต์ว่าถ้าสมมติเรามีการ fix naming convention แบบนี้แล้วเนี่ย เราจะสามารถ export report ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ได้บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เรา export HTML ออกมาจากตัว Navisworks โดยที่ใช้เครื่องมือของเรานะครับ ซึ่งถ้าสังเกตก็คือโฟลเดอร์ตรงนี้มันก็คือโฟลเดอร์ของตัว viewpoint ที่เราจัดการใน Navisworks เมื่อสักครู่นะครับ ส่วนตัว name ก็จะเป็น clash name ก็คือเป็นชื่อ viewpoint นะครับ แล้วก็ถ้าดูเปรียบเทียบของ default เดิมเนี่ยมันมีแค่ตัวภาพ clash นะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเราสามารถให้มัน generate ตัว floor plan กับตัว section view ได้ด้วยนะครับ ก็คือเอามาใส่ใน report เนี่ยก็สามารถเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นว่า clash ที่เจอเนี่ยถ้าดูภาพกว้างๆมันอาจจะไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหน แต่พอมันมีอันนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัด มันจะมีลูกศรบอกอยู่ว่าตอนนี้เราอยู่ตำแหน่งไหนของโครงการนะครับ แล้วก็ section ฝั่งซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยอาจจะสามารถปรับแล้วก็ดูได้ง่ายขึ้นว่า clash ที่เราเจออยู่ณปัจจุบันตรงนี้มันเป็นของโซนไหนนะครับ ส่วน markup ตรงนี้ก็คือเราดึงข้อมูลจากการที่เราทำ annotate ใน viewpoint นะครับ ออกมาแสดงใน markup เพื่อให้เห็นว่า clash ที่เกิดขึ้นมันมี comment หรือมีโน้ตอะไรไว้บ้างใน issue นะครับแล้วก็ report นะครับ เราสร้างขึ้นมาเนี่ยคือเดิมทีเราเคยเจอ pain ว่าเรา export HTML ออกมาใช้แล้วตัว viewpoint เนี่ยมันไม่ได้ถูก overwrite หรือว่าไม่ได้ถูกpreserve ตัว attribute ไว้ครับเวลา export ออกมาบาง view มันมองไม่เห็นมีการตัด section ไปไว้ มันทำให้เรา report เรามันไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็เลยไปกดสร้างปุ่มอันนี้ขึ้นมาเพิ่มอีก 2 ตัวให้มันจดจำว่า viewpoint ที่เราเซฟอะให้มันเป็น attribute นี้ยาวๆไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าสังเกตรูป VP14 เป็นรูปเดียวกัน แต่ว่า default ที่โปรแกรม export ออกมาเนี่ยมันจะไม่ติดตัว section ที่เราตัดไว้ หรือมันไปอัปเดตจาก section อื่นมาทำให้ view 14 กลายเป็นไม่เจอ clash นะครับ โอเค ก็จาก HTML เราบอกว่าทาง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเขาอาจจะไม่ เวลาเราส่งข้อมูลที่เป็น HTML ไปเนี่ยมันอาจต้อง zip ไปทั้งโฟลเดอร์ เราก็เลย เพิ่มอีกหนึ่งวิธีการทำงานขึ้นมา คือจากการที่เราส่ง report เป็น HTML เนี่ยเราสามารถ transfer จาก HTML กลายเป็น PowerPoint ได้นะครับ อย่างตัวอย่างในไฟล์ GIF ภาพนะครับ 204 issue ที่เรามี ถ้าเดิมทีวิธีการทำก็คือเราอาจจะต้องมานั่งแคปหน้าจอ แล้วก็ ทำใส่ PowerPoint ลงไปทีละแผ่นทีละแผ่นทีละรูป ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานสำหรับ 200 รูปเนาะ ทีนั้นเราก็สร้าง HTML to PowerPoint generator ขึ้นมาครับ เป็น exe แล้วก็ทำการ browse folder ที่เราทำการ export HTML มาเนี่ย ที่มันมีรูปอยู่ด้วยเนี่ย แล้วก็ browse output path ว่าจะให้มันเซฟไว้ที่ไหน เสร็จปุ๊บเราก็จะได้หน้าตา Clash Report ออกมาเป็น PowerPoint ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเปลี่ยนจาก HTML ที่เป็น table เนี่ยลงมาเป็นตัว report PowerPoint นะครับ หรือว่าบางโครงการเนี่ยเรา ใช้Excel หรือตัว Google Sheet อะก็สามารถทำได้เช่นกันก็คือใช้ HTML ตัวเดิมตัวเดียวที่เราทำงานเนี่ย เปลี่ยนจากPowerPoint เป็น Excel เพื่อทำ Clash Tracking หรือว่าสามารถส่งไฟล์นี้ต่อไปให้กับทาง Consult หรือ CM ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ assign ไม่ว่าจะเป็น Discipline หรือว่า Major Minor ให้เขาสามารถทำงานร่วมกับเราได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็สามารถเปลี่ยน แล้วก็เอาไปใส่สูตรต่างๆใน Excel ต่อได้อันนี้ก็คือหลังจากนี้ก็คือเป็นการประยุกต์ใช้ของในแต่ละทีมนะครับ ว่าจะเอาไป สื่อสารกับทางโครงการยังไงนะครับ โอเค ต่อไปเป็นตัว Project Summary Dashboard ตัวนี้ก็คือ ถ้า ผมจะพยายามใช้ข้อมูลจาก HTML ไฟล์ที่เราทำออกมาจาก Navisworks ให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งตัว Project Dashboard ที่เป็น Clash Tracking ครับ ตัวเนี้ยเราก็ประยุกต์ใช้เอาทำ Clash Tracking โดยการ ใช้ Power BI ในการช่วย ทำฟิลเตอร์หรือว่าสรุปให้กับโครงการนะครับ เขาก็สามารถเข้ามาดู issue ในนี้ได้เลย กรณีมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับของ Lita มีอะไรบ้าง เราก็สามารถฟิลเตอร์จากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ตัวภาพก็จะปรับเปลี่ยนไปตามissue ที่เราคลิกหรือว่าโฟกัสด้วยนะครับ ตอนนี้ โอเค แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่กำลังพัฒนาเพิ่มเติมอยู่นะครับ ก็จะเป็นตัว Clash Detection ที่เป็นตัว Group นะครับ ตัว Group Clash แล้วก็ Export จาก Clash Report ออกมา ครับอันนี้กำลังพัฒนาอยู่ โอเคครับ ต่อไปใน part ของฝั่งที่เป็น AI Assistant ที่เราทำขึ้นมาใน Navisworks เนี่ยก็คือเราแบ่งออกมาเป็น 3 Agent Mode อันแรกเป็น Web Search ซึ่ง Web Search เนี่ยก็จะช่วยในการหาข้อมูลเหมือนกับเราถาม ChatGPT อะครับ แต่ว่าอันนี้คือแค่เอามาปลั๊กอยู่ในตัว Navisworks ด้วย เพื่อเวลามีประเด็นอะไร เราก็สามารถคลิกในหน้า Navisworks ได้เลยนะครับ อันที่ 2 เป็นเกี่ยวกับเรื่อง BIM Base BIM Base เนี่ยคือเราทำขึ้นมาเพื่อจะเป็น feel เหมือนกับว่า database หรือ BEP ของโครงการนั้นๆเนี่ยให้เขาเข้าไปช่วยค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับมาตรฐานต่างๆ การทำของโครงการได้ เป็นการถามตอบนะครับ เป็นแชทบอทแล้วก็อีกอันนึง อันที่ 3 เป็น Project Base ที่คิดว่าใช้เราเกิดประโยชน์สูงสุดก็คือการบันทึก issue ต่างๆ ที่เราคอมเมนต์ลงไปในตัวแชทเนี่ยครับ ในความหมายคือเราสามารถพิมพ์เข้าไปในตัว chat box นี้ได้เลย แล้วก็บอกว่าให้มันช่วยบันทึกเป็น issue ให้แล้วก็ให้เข้าไปเซฟเก็บไว้ใน Excel ที่ผมทำ tracking ไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันอันแรกว่าตัว AI Assistant ที่เป็นส่วนของWeb Search เนี่ย คือตอนนี้ผมพยายาม prompt ให้มัน give me detail สำหรับป้ายสามอันนี้ว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ มันก็ตอบออกมาว่า โอเค ป้ายแต่ละอันเนี่ยเป็น certificate ของอะไร ISO 14001 LEED หรือว่าเป็น EcoVadis นะครับ แล้วก็ถามต่อว่าEcoVadis rating ในปี 2025 เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถแคปรูป อันนี้คือที่ให้สื่อแคปรูปเนี้ยแล้วก็ไปถามมันว่ารูปเนี้ยคืออะไรนะครับ แล้วก็ถามต่อได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็นี้ถ้าสมมติภาษาไทยก็สามารถทำได้เหมือนโดยที่เป็นการใช้โมเดล Gemini Chatbot นะครับ ถามตัวนี้ไม่ต้องมีอะไรที่พิเศษนะครับ ต่อไปอันนี้เป็น BIM Base ก็คือผม prompt ไปถามมันประมาณว่า fire hose เนี้ยมันขวางบันไดหนีไฟ จะต้องแก้ไขยังไง ให้ตัวไอตัว agent เนี่ยช่วยตอบนะครับ มันก็แบ่งออกมาเป็นอยู่ประมาณ 7 ข้อแล้วที่เรา prompt ให้มันไปหนึ่งก็คือให้มันช่วยอธิบายนะครับ อันแรกเลยที่เรา prompt ไปเนี่ยก็คือถ้าสมมติบันไดขวางอยู่ตอนเราจะแก้ยังไง ตัว AI chatbot มันก็ตอบกลับมาว่า description คืออะไรนะครับ ก็คือตู้ fire hose สีแดงเนี่ยมันติดอยู่ที่ผนังตรงบันไดนะครับ มันทำให้เกิดขวางทางในการฉุกเฉินมันจะไม่เหมาะสม severity ตัวนี้ AI ก็ให้เป็นตัว major clash effect กับอะไรบ้างก็อธิบายมา แล้วก็ discipline นะครับ ก็บอกว่าตัวนี้มันเป็นงานที่ต้องเคลียร์กันระหว่างสถาปัตย์แล้วก็งาน fire protection นะครับ constructability ตัวนี้ก็คือเป็นการก็บอกว่าโอเค วิธีการแก้ไขต้องแก้ไขประมาณไหน ลักษณะ issue เป็นยังไงนะครับ แล้วก็อันที่ 5 primary primary นี่คือ เราจะให้มันสื่อว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบหลักในการ เช็คหรืออะไรเงี้ยครับ อันที่ 6ก็เป็น AI solution ตัวนี้ผมก็ให้มันช่วย generate คำตอบ แต่ว่าอันนี้คือเราให้มันเป็นเหมือนกับกลางๆครับ แบบว่า เราจะไม่ได้ให้เขาเป็นคนตัดสินใจโดยตรง ก็คือเป็นแค่คำแนะนำเฉยๆอันนี้ก็บอกว่าให้ย้ายตู้ Fire Hose ออกจากตัวนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น confidence ว่า ถ้าคำตอบที่เขาตอบมาทั้งหมดเนี่ยมามีความมั่นใจมากน้อยเท่าไหร่ มีคะแนนตั้งแต่0ถึง5ครับ อันนี้เขาตอบมา5ก็คือค่อนข้างมั่นใจว่า จะต้องย้ายตู้ ซึ่งมันก็เป็นจุดที่ถูกต้องแล้วครับ โอเค แล้วผมถามต่อว่า หรือว่าผมสามารถ calling shear wall เพื่อติดตั้งตู้ fire hose นี้ได้ไหม อันนี้ก็ถามแบบมึนๆไปเลยเนาะ คือเขาทีนี้มันก็จำแนก issue มาใหม่จากเดิมเป็น architecture กับ fire protection อันนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัว structure แล้วครับ แล้วเขาก็แนะนำว่ามันไม่ควร do not call the shear wall นะครับ the fire hose must be relocate อันนี้ก็คือเป็นคำตอบที่ทางไอตัว agent เนี่ยมันตอบเรากลับมาเพื่อ แนะนำเราว่าควรจะต้องปรับไปทางไหน ต่อมาเป็นตัวของ Project Base นะครับ agent ที่ 3 ก็คือเรา สามารถถามไปในแชทบอทตัวนี้ได้เลยว่า ตอนนี้มี issue อะไรที่มันเกี่ยวกับงาน BIM ที่ยังเป็น status open อยู่บ้าง นะครับ ผมก็ถามไปปุ๊บ มันก็จะไปอ่านจาก database ที่ผมเตรียมไว้ แล้วก็มาตอบในนี้ว่า โอเค ณ ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ task ที่เกิดขึ้นในโครงการที่ยังคงค้างอยู่มีอะไรบ้าง แล้วก็ติดอยู่ที่ใครนะครับ โดย database ชุดเมื่อกี้ครับที่มันเข้าไปอ่านเนี่ยคือมันเข้าไปอ่านจากตัว SharePoint Excel list ที่ผมทิ้งไว้ว่าในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เรามี issue อะไรค้างไว้บ้าง มันก็จะไปอ่านจากตัวนี้แล้วก็มา report เราครับ ครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยที่ช่วยผมทำงานในการtracking หรือว่าทำ issue task tracking หรือทำ minute of meeting ได้ง่ายขึ้นนะครับ คือกรณีเรามี issue อะไรที่ต้องเกี่ยวข้องกันกับ party อื่นเนี่ยเราสามารถพิมพ์ไปในแชทบอทแล้วก็ให้มันช่วย assign ลงไปใน task นี้ได้เลย ยกตัวอย่างเช่นผมแบบ มี issue เนี่ยที่ต้องไปสรุปลงใน minute of meeting เนี่ยเราก็สามารถพิมพ์ลงไปในนี้ได้เลย แล้วก็ตอนสุดท้ายหลังจากที่เรา combine coordinate แล้วเสร็จเนี่ยเราก็ไปดึงข้อมูลจากตัว Excel task ที่เราทำเตรียมทิ้งไว้ แล้วก็มาสรุปใน MOM อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ช่วยเราประหยัดเวลาไม่ต้องมานั่งนึกว่าเอ้ยไอ้ช่วงนี้เราคุยอะไรกันไปเมื่อไหร่ปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ ในส่วนของตัว Project Summary นะครับ Dashboard ตอนนี้คือเราประยุกต์ใช้กับตัวAPS ที่ทาง Autodesk เขาปล่อยออกมาเนาะก็คือเราดึงเข้ามาใน Power BI เพื่อตรวจสอบในส่วน Progress หน้างานว่าตรงไหนที่มันก่อสร้างไปแล้วบ้างเพื่อ report ไปยังเจ้านายว่าแบบโอเคครับตรงนี้หรือว่าทีมงานคนอื่นนะครับว่าตรงนี้มันสามารถมันก่อสร้างไปแล้ว หรือว่าแผ่น Precast ที่มันสั่งผลิตไปแล้วมีกี่แผ่นแล้วยังสามารถปรับแก้ไขในโซนไหนได้บ้างอยู่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งตอนนี้ที่เราพยายามประยุกต์ใช้ในโปรเจกต์ก็คือใช้ Insight ครับ ก็คือเอา Clash Tracking ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ขึ้นไปอยู่ใน ACC เลย แล้วก็ใช้ฟังก์ชันPower BI ใน ACC ในการ report โครงการตอนนี้ทุกคนที่อยู่ในโครงการเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูวิวตัวนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัว Clash Report หรือว่าตัว Model Progress หรือแผนงานต่างๆ ทางเราก็มีอัปเดตไว้ให้ในโครงการด้วยนะครับ รวมถึงในฝั่งของ Design Issue ที่มีการ hand over มาฝั่ง con เนี่ยทางผู้รับเหมาที่เกี่ยวข้องในโครงการเนี่ยสามารถย้อนกลับเข้าไปดูใน Design Issue ได้เช่นกัน เพราะว่าเราใช้ตัว Issue Management อย่างเงี้ย track มาตั้งแต่ start ช่วง con เนี่ยมันอาจจะมีข้อมูลเปลี่ยนแปลงไปจากดีไซน์แต่ว่าถ้าสมมติเราต้องการดูว่าดีไซน์เขา feed มาแบบไหน สามารถย้อนกลับไปดูได้ใน ACC เช่นกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะเป็น giveaway ครับ ก็ผมมีช่วงก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของตัว Autodesk Help ที่มันเป็นแจ้งเตือนว่า System Outage หรืออะไรเงี้ย มันมีช่วงที่มันล่มอยู่บ่อยๆ ก็คือเราก็เขียนแชทบอทขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ให้มันเข้าไปอ่าน ให้มันเข้าไปอ่านใน Autodesk Help ว่าตอนเนี้ยสถานะตัว Revit Work Sharing หรือ Work Cloud Model เนี่ยมันปกติไหม ถ้ามันไม่ปกติให้มันไลน์มาแจ้งเตือนเรานะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็พบว่าโอเค มันจะมีเมื่อเดือน 7เนาะมี Revit ตอน 9 โมงเนี่ยคือ Revit outage ก็คือไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ผมก็เลยให้แชทบอทเนี่ยก็คือ announce ไปในกลุ่ม LINE ของทีมงานทุกคนว่า โอเค ตอนนี้ Revit มีปัญหาครับแล้วก็อีกประมาณ 20 นาที 9โมง20 Revit กลับมาใช้งานตอนนี้ยังเป็น product disruption อยู่ยังไม่สามารถใช้ได้ รออัปเดตนะครับ แล้วก็อีกอันกรณีที่ <coughs> มันกลับมาใช้ได้ปกติแล้วก็คือ จะมี notify แจ้งเตือนไปอีกครั้งหนึ่งว่าสามารถแก้ไขได้แล้ว สามารถทำงานได้เลยลักษณะนี้ครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมมีแชทบอทอยู่ 2 ตัวชื่อชีต้ากับคาเคนนะครับ เป็นคนคอยแจ้ง สถานะการทำงานของตัวโปรแกรมเนาะว่ามันมีอะไรผิดปกติ หรือว่ามีอะไรสามารถกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ถ้าสมมติในทีมผมอันนี้ผมทำเป็น n8n ไว้ก็สแกน QR code ตรงนี้แล้วก็เอาไปสามารถปรับใช้กับในองค์กรได้เช่นกันนะครับ แต่ผมค้างหน้านี้ไว้ให้ก่อนละกัน โอเค
โอเคสามารถสแกนดาวน์โหลดได้เลยนะคะ
น่าจะมีประมาณนี้ครับคุณนุก ครับ ของผมน่าจะมีประมาณนี้ครับคุณนุก
อ๋อค่ะ เดี๋ยวมีคำถามจากทางบ้านนะคะ คุณพงษ์ดนัยค่ะ สอบถามว่าตัว add-in ที่ผู้บรรยายใช้มีให้ดาวน์โหลดไหมครับ
ตอนนี้ยังใช้ internal อยู่ครับผมยังไม่มีให้ดาวน์โหลด
มีคนแจ้งว่าสแกนคำถามไม่ทันค่ะ ขออนุญาตขึ้น
โอ้
QR code อีกรอบนึง
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวผมค้างหน้าวันนี้ก่อนเลยก็ได้
ขอ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามอื่นๆเนาะสามารถส่งอีเมลมาสอบถามเราได้นะคะที่ autodesk-mkt@synnex.co.th หรือว่าเข้าชมเว็บไซต์ของเราก็ได้นะคะ www.synnex.co.th แล้วก็เข้าไปที่ Autodesk Page ค่ะ โอเคแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะ ถ้ามี webinar ในครั้งต่อๆไปเราก็จะ สัมพันธ์ลงในเว็บไซต์ลงใน Facebook ของเรานะคะ ชมย้อนหลังได้นะคะ